แคทเทเลคอม สุนทรียภาพแห่งการสื่อสาร โพลิแซดของแท้ กลับมาในช่วงนี้ค่ะคุณผู้ชมวันนี้รายการ SatAnswer ของเราเดินทางมาไกลถึงจังหวัดมหาสารคามนะคะ แล้วก็ตอนนี้อยู่กับพ่อตู่และก็คุณแม่อู้เพิ่มขึ้นมาอีกหนึ่งคน
ครับ
ค่ะ
แขกรับเชิญคนพิเศษของเรา เมื่อกี้เราคุยค้างกันไว้ถึงธุรกิจที่เราทำมาก่อนหน้านี้
ครับ ครับผม
นะคะเราก็เติบโตมาในเรื่องของ ธุรกิจการขายแหละนะคะการขายทั้งแบบต้องบอกว่าเป็นโรงเรียนที่ดีมากสำหรับการเป็นพนักงานที่ซิงเกอร์
ครับ ใช่ครับ
นะคะแต่พอจากซิงเกอร์ปั๊บเราก็เปลี่ยนมาเป็นขายไบโอดีเซลซึ่งโอ้โหมันโปรเจกต์ใหญ่มากเลยนะ
ค่ะ
ครับ
ตอนนั้นก็ถือว่าเป็นแบบว่าธุรกิจที่มันเฟื่องฟูด้วย
ครับใช่ใช่
คนให้ความสนใจเยอะเงินเยอะ
ใช่ครับใช่
แต่พอเรามีคู่แข่งเยอะเราก็เริ่มจะไม่ไหวแล้วสิอะไรประมาณนั้น
ครับ ก็ไม่ไหวแล้วครับ
ประจวบเหมาะกับคนนี้เรียกร้องเหลือเกินอยากให้มาอยู่ใกล้ๆทำไมล่ะคะ
ค่ะ ก็อยากให้มาลองสินค้าใหม่ๆดูคิดว่าในอนาคตเนี่ย
อืม
แผงก็คงจะใช้น้อยลงจานดาวเทียมมันช่องมันได้เยอะได้
อืมอืม
ดูได้เยอะแล้วก็ชัดๆอย่างเงี้ย
อ๋อเหรอ
มีคนเขาเคยทำแล้วเขาก็มาคุยให้ฟัง
อ๋อแล้ว
ก็เลยสนใจ
คุยให้ฟังอย่างเงี้ยแล้วเราเชื่อเขาเลยเหรอตอนนั้นอะ
ก็เคยไปดูเหมือนกัน
อ๋อ
ค่ะดูของจริงเหมือนกัน
อืมอืม
ก็เห็นภาพว่าเออน่าจะโอเคนะน่าจะได้ก็ลองทำดูก็ไม่เป็น้ไรนี่ใช่ไหม
โอ ใช่ไหม
ค่ะ
เราทำธุรกิจมาก็มากแล้วเราก็มีวิชาความรู้ติดตัว
ค่ะ ค่ะ
มากพอสมควร
ครับ
เราก็มั่นใจว่าธุรกิจเนี้ยมันน่าจะไปได้ก็เนื่องจากความแตกต่างมันเห็นชัดเจนถูกไหมล่ะ
ค่ะ
ครับ
เสาอากาศกับจานดาวเทียมทีนี้ต้องถามย้อนกลับไปค่ะพ่อตู่ในบริษัทซิงเกอร์เนี่ยที่เราทำมาเกือบ30ปี
ใช่ครับ ครับ
มันให้อะไรกับเราบ้าง
คือถ้าให้ก็จะให้ทั้งทุกอย่างนะครับเกี่ยวกับ ฐานะ
อืม
นะครับความเป็นอยู่ต่างๆบริษัทก็โอเค
ค่ะ อืม
ก็ได้จากซิงเกอร์อยู่ ครับ
อืมในเรื่องของระบบด้วยไหมคะการบริหารจัดการบัญชี
เงินทอง ก็เกี่ยว อ๋อ
ใช่
เงินอะไรอย่างเงี้ยด้วยไหมคะ
ครับครับ
<laughs> ได้ทุกอย่างอย่างนั้น
เนาะ
<laughs> ก็
บัญชีการขาย
อ่า
การ
พูดคุยลูกค้า
พบปะลูกค้า
ครับครับ
มีประสบการณ์หลายอย่าง
อืม เออใช่
ครับ ก็ให้
ดูแลทั้งพนักงานทั้ง
ใช่
ช่างทุกอย่าง
โอ
ตัว้นี้ก็เป็นตัวที่ว่าเรามาทำตัวอื่น
คือ
มันก็น่าจะ
ใช่
แนวทางเดียวกัน
อ๋อแล้วตอนที่พ่อตู่ทำซิงเกอร์อะค่ะคุณแม่อูทำอะไร
ครับ
บัญชี
อ๋อ
บัญชีคอมพิวเตอร์
ก็คอยดูแลเกี่ยวกับ
เงิน
พวกบัญช
เหีรอ
พวกเกี่ยวกับเงิน
เงิน
เริ่มมาทำธุรกิจจานดาวเทียมนับย้อนหลังไปตอนนี้กี่ปีแล้วคะ
ครับ 5 ปีเต็ม
อุ้ย
5 ปี
โอเคไหมอะ
ครับ
ก็โอเคอยู่นะ
ลูกค้าในพื้นที่เราเป็นไงบ้าง
ก็ตอบรับดี
อืม
ก็คือ อย่างป้าเขา ลูกค้าเขาเยอะเนาะ
ค่ะ
ถ้านิวัฒน์อย่างเงี้ยเขาก็รู้ว่านิวัฒน์ซิงเกอร์เก่า
อืม
ทีนี้
อ๋อจะเป็นชื่อนี้นี่ขายได้เลย
ค่ะ
คือเราทำงานซิงเกอร์ในพื้นที่จังหวัดสารคามก็เกือบ20กว่าปีเนาะเกือบ30
อ่า
อืม
ปี ทีนี้เราก็จะมีทีมงานของเราด้วย
อ่
ค่ะ
การทำธุรกิจเราก็โอเคเราก็อาจจะ
า
บอกลูกน้องว่าตอนนี้กลับมาทำงานอย่างนี้นะ
ค่ะ อ๋อ
คนไหนสนใจอยากมีรายได้ไหมเราก็เยี่ยมบอกลูกน้องที่เก่าๆพนักงานนะ
ค่ะ อืม อ๋อ
ให้เขาช่วยในการขาย
อืมอืมอืม
แนะนำในหมู่บ้าน
อุ๊ย
ที่เขารู้จัก
โอ
เนี่ยฮะคือการทำตลาดทีแรกเลยเราก็อาศัยทีมงานเก่าๆด้วย
้ ค่ะ โอ้โห
แล้วก็ตัวเราด้วย
ใช่
ก็ยังไม่ได้มาเปิดร้านอย่างนี้นะฮะทีแรก
ค่ะค่ะ
ก็ใช้รถยนต์วิ่งแบบซิงเกอร์นะเข้าเยี่ยมตามหมู่บ้านเยี่ยมลูกค้าเข้าเคาะประตูเสนอสินค้า
อ๋อ อ๋อ
ครับนี่คือแนวทางการทำงานแรก
คือแรกๆนี่ถ้าจะสรุปความง่ายๆเป็นเหมือนลักษณะรถเล่ทั่วๆไป
ๆครับใช่เล่ขายไปเรื่อยตามหมู่บ้านที่เรารู้จักกับลูกค้าเราก็เข้าไปแนะนำตัว
อ๋อ ค่ะ แต่คำว่ารถเล่เนี่ยไม่ใช่ว่าแบบว่าไม่รับผิดชอบลูกค้าไม่ใช่แบบนั้นแต่เป็นการเล่ประชาสัมพันธ์ให้เขารู้จักตัวเราว่าเอ้ยนิวัฒนะซิงเกอร์นะ
ก็ ใช่ครับใช่ใช่ ครับ ครับ
มาทำจานดาวเทียมแล้วเออ
ใช่อันนั้นก็ถูกต้องอยู่ครับ
อืม
เออประมาณว่าถ้าคุณไว้วางใจกับสินค้าซิงเกอร์หรือว่าการบริการก่อนหน้านี้นะคะคุณก็ไว้วางใจในเรื่องของจานดาวเทียมได้เลยกับเราอะไรประมาณนี้
<laughs> ครับ ใช่ ใช่ ใช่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 ครับ
อืมแล้ว
เพราะว่า
ค่ะในจุดที่ตอนแรกที่บอกว่าลูกน้องคนนึงเนี่ยมาคุยให้แม่อูฟังนะคะแล้วผู้ชายคนนั้นคือถือว่าเป็นคนที่มีอิทธิพลในการที่จะเป็นจุดเปลี่ยนจุดหนึ่งของเราด้วยไหมคะ
ค่ะ ก็มีส่วนนะ เพราะว่า
อืม
ความคิดนี้ยังไม่เคยริเริ่มแต่มีคนชวนอยู่ตอนทำงานซิงเกอร์แต่เรามองแล้วเอ๊ะทำไมราคามันสูงติดตั้งก็เป็นหมื่นหรือเป็น
อ่า อืม ใช
จะทำยาก
่
8,000 9,000อย่างเงี้ยเขาก็โทรมาชวนอยู่ทั้งผู้จัดการทางบนทางอะไรอย่างเงี้ยที่เป็นเพื่อนเขาทีนี้
ใช่ อ่า ค่ะ
ครับ
เรายังไม่สนใจ
อืม
แต่ว่าคนนี้ที่เขาชวนนี่เขาทำแล้วเขาก็บอกดีนะอย่างนั้นอย่างนี้
อืม อืม
แต่ว่าตัวเขาน่ะเขาไม่พร้อม
อ๋อ
คือเขาไม่มีรถแล้วก็ไม่มีรถเนี่ยแหละ
อ๋อ ค่ะ
ปัญหาใหญ่เขาเลยมาชวน
อ๋อ
อยากให้เราเป็นรถเป็นอะไรอย่างเงี้ยเราก็บอ
อ๋อเหรอ
อืม
กว่า เออป้าเขาไม่เป็นนะ
อ่าอ่าอ่า
จะเอาเปรียบคุณไหมเพราะว่าเราไม่มีเลยอ่ะความรู้ด้านนี้แต่ถ้าชวนอ่ะก็คนเคยอยู่ด้วยกันรักชอบกันอย่างเงี้ยก็ทำมาได้อยู่ไอ้เรื่องเงินเรื่องอะไรเราก็
ค่ะ อืมอืมอืม ใช่ อืม
พอได้อยู่
โอ
ก็เล้ยเอาลองดูก็เลยชวนเขา
อ๋อ ก็เหมือนกับว่าตอนนั้นเนี่ยเข้ามาเป็นหุ้นส่วนกัน
ใช่ใช
เออก็ทำงานร่วมกันมา
่เขาเป็นช่างเราเป็นรถเราเป็นทุนอย่างเงี้ยนะ
ว้าวโหเรียนรู้กับเขานี่นานไหมคะ
ครับ ใช้เวลาที่ไปกับเขาเราก็ไม่มีความรู้แต่เรามีพื้นฐานจากการปรับทีวีพอรู้บ้าง
อื ม
ทีนี้เราเรียนรู้ก็คือเราก็เป็นลูกน้องเขาแล้วล่ะ
อ๋อ
เราก็ไปเราเป็นคนรถขับไปมาถึงหน้างานเราก็จัดการยกของ
ค่ะ เป็นลูกมือ
เป็นลูกมือ
ลูกมือ
อ๋อ
<laughs> ก็ดูว่าเขาติดยังไงทำยังไงเราก็ศึกษาดูรายละเอียดต่างๆก็ศึกษาเลย
ค่ะ ค่ะ อืม อืม
ก็เห็นก็คิดว่ามันไม่ยาก
อืม
ก็คิดว่าจะทำได้อยู่
เป็นทำอยู่ด้วยกันประมาณ
อ๋อ
ไม่
3 เดือน
เห
ไม่ถึง 4 เดือน
เอ้ย 4
รอ
ประมาณ 3 เดือนนี่แหละ
เดือน ครับก็เลย
อุ้ย
3 เดือนกว่า
เราก็เป็นเลยเราก็เก่งเลย
ก็พอรู้แล้ว
พอรู้แหละ
ก็รู้
พอรู้แล้วว่าอาจารย์ดาวเทียม
แล้วไงพอรู้แล้วเราก็ตีจากเขาเลยเหรอ
ไม่ไม่ไม่คือเขาก็บอกว่าเรา รู้แล้วแล้วเขาก็บอกเอาอย่างนี้ไหมเขาก็
แยก
แยกกันไหมเขาก็ไปเปิดอีกที่หนึ่ง
อืม อ๋อ โอเค
เขาว่าเรานี่จะมีคนมาติดให้ไหมเป็นช่างหรือถ้าไม่มีเรียกผมก็ได้อย่างนี้นะเขาก็อยากแยกคือเขาซื้อรถเขาก็ซื้อรถ
เออเออเออ อ๋อ โอเค เออเออเออ อ๋อเขาเริ่มซื้อรถแล้วเหมือนกัน
ค่ะเขาซื้อรถเหมือนกัน
ครับเขาก็อยากแยกเป็นของเขา
อ่า
โอ้ใช่ทีนี้ต่างคนก็ต่างทำมาเรื่อยๆก็เจริญ
ค่ะ
อืม
เติบโต
ค่ะ
ครับผม
ดีไหมคะธุรกิจนี้
อ๋อธุรกิจนี้ก็ดีนะครับคุณนิดคือมันเป็นธุรกิจที่ทำเงินได้ดีพอสมควรอยู่
อืม
อิสระดี
อิสระด้วย
ในที่เราทำอิสระ
ค่ะ
อืม
ครับคือเราทำเยอะเราทำมากก็ได้มาก
อืมใช่
มันก็อยู่ที่เราด้วยเนี่ย
ใช่แล้ว
คือเราก็มีกำลังใจเห็นเงินทำแล้วได้เงินเนาะ
ค่ะ เออแน่นอนทำธุรกิจมันเป็นเรื่องปกติแต่ทีนี้หัวใจสำคัญของการทำธุรกิจแน่นอนว่ามันจะต้องมีคำจำกัดความสำหรับตัวเราเองว่ามีความพิเศษยังไงทำไมลูกค้าจะต้องเลือกเราอ่ะพ่อตู่ค่ะ
ครับ ครับ อืม อ๋อ ลักษณะอย่างนี้เราก็เคยทำงานซิงเกอร์เนาะ
อืม
ซิงเกอร์เนี่ยที่เขาเติบโตได้ก็เกิดจากการบริการหลังการขาย
อืม ค่ะ
เราก็ได้แนวทางตรงนั้นมาเราก็คิดว่าเราทำธุรกิจจานดาวเทียมเนี่ยถ้าเราจะเติบโต ลูกค้านิยม
ค่ะ
เราควรจะมีบริการให้เขาประทับใจ
โอ้
เราก็จะมีการรับประกัน
อืม
ติดตั้งพร้อมประกันดูแลให้
ค่ะ
service ฟรีหลังขายตลอด
โอ้โหถือว่าเป็นหัวใจและก็เป็นเสน่ห์ของการทำธุรกิจจานดาวเทียมสำหรับที่นี่เลยนะคะต้องขอบคุณมากๆทั้งสองท่านที่ให้เรามาเยี่ยมมาเกาะติดชีวิตช่างด้วยนะคะโอ้ต้อนรับขับสู้อย่างดีอบอุ่นเหลือ
ใช่ครับ อืม ครับ
ค่ะ
เกินนะคะขอบคุณทั้งสองท่าน
สวัสดีครับ
ค่ะ
ค่ะ คุณผู้ชมค่ะ SatAnswer เกาะติดชีวิตช่างช่วงนี้หมดเวลาแล้วเดี๋ยวช่วงหน้าเราไปพบกับพบอิดพิชิตโชคนะคะเขาจะไปแจกโชคที่ไหนต้องติดตามค่ะเราทั้ง3คนลาไปก่อนสวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ
ถนนคนเดินเชียงราย ลุย คุณผู้ชมครับพบอิฐพิชิตโชคของเรานะครับตอนนี้ผมรู้สึกว่าเห็นวัยรุ่นที่มาเดินอยู่ในถนนคนเดินของเชียงรายนะครับ กำลังทิ้งขยะได้ถูกที่ถูกทางมากเลยอยากจะมอบโชคให้เขา ผมว่าผมเจอแล้วครับคุณผู้ชมครับ ผมเจอผู้โชคดีแล้วครับ สวัสดีครับน้องสวัสดีครับ
ครับผม
น้องอันนี้กินใกล้จะหมดแล้วใช่ไหมฮะ
ครับผม
แล้วคิดว่าจะทิ้งถังขยะไหมฮะ
ครับ
ทิ้งใช่ไหมฮะ
ครับผม
น้องนี่เป็นเยาวชนที่ดีของชาตินะครับรู้ไหมครับว่าตอนนี้น้องกำลังอยู่กับรายการช่วงของพบอิฐพิชิตโชคทาง PSI Channel นะครับ
ครับ
เราพี่เห็นคนที่เป็นเยาวชนนะที่แบบว่ามีสำนึกดีๆเราต้องทิ้งขยะลงถังใช่ไหม
ใช่ครับ
มีโชคมาแจกน้อง
ครับ
แต่ทีนี้ร่วมเล่นอะไรกับพี่นิดนึงได้ไหมฮะ
ยากไหมครับ
ไม่ยากฮะไม่ยาก
อ่า
ไหนๆน้องจะทิ้งขยะลงถังแล้วใช่ไหมครับ
ครับผม
ถ้าน้องทิ้งได้ลงถังนะ
ครับ
เอาไปเลยเสื้อ SatAnswer ตัวหนึ่ง
จะตรงไหนพี่
ถอยไป59ฮะ
จากไหนนะหมายถึงว่า
นี่ถึงตรงนี้นะฮะ ถึงตรงนี้นะครับดิวแล้วครับคุณผู้ชมครับ1 2 3 4 5เอาแค่ตรงนี้ก็พอครับ แค่ตรงนี้ไหวไหมฮะ
ไหวครับ
ไหวนะฮะเอาละครับ
ขอ เคลียร์พื้นที่หน่อยได้ไหม
เอาขอเคลียร์พื้นที่ มีเคลียร์พื้นที่ด้วยครับเคลียร์พื้นที่ด้วยนะฮะ เอาไม่เป็นไรครับ เคลียร์ทางให้แล้ว พร้อมไหมครับผม ถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวรอพี่แป๊บนึงครับพี่ทำใจแป๊บนึงครับ โอเค โยน ดูความโชคดีของเขาโอ้โหเรียบร้อยครับน้องครับรับเสื้อ SatAnswer ไปเลยครับ
ผมครับพบอิดพิชิตโชคครับ
เยี่ยมมากครับขอบคุณมากครับ
ครับผมขอบคุณครับ
และเทปนี้นะครับเกมนี้นะครับผู้พิชิตของเราก็สามารถที่จะพิชิตรางวัลไปได้ถึงแม้จะเป็นรางวัลเล็กๆก็ตามแต่คุณผู้ชมเดี๋ยวดูตอนต่อไปเจ๋งกว่านี้
โอเควันนี้ให้เธอมีสิ่งดีๆอีกร้อยพัน
นั่นผู้กล้าลายต่อไปมาแล้วนะครับผมพี่ดูทีวีดาวเทียมบ่อยใช่ไหมฮะ
บ่อยครับ
อุ้ยถ้าดูบ่อยอย่างนี้มันต้องมีลุ้นสิครับพี่ถ้าอย่างนั้นผมให้พี่หาช่องดีกว่า เอาว่า ไม่เอาได้ไงล่ะเขาดิวไปแล้ว เอาไหมฮะ
เอาครับ
ผมมีเวลาให้พี่เดี๋ยวนะ15 วินาที ถ้าหาช่อง PSI Channel เจอจานโอเค1ชุดเป็นของพี่ทันทีแต่ถ้า15 วินาทีหาไม่เจอรับรางวัลปลอบใจไปครับ1 2 3ไป เอาละครับตอนนี้หาแล้วครับเลข10เลข20ไป30แล้วครับไป40แล้วครับเอาไป50แล้วครับไป2แล้วครับเอาไปที่10เอา20อีกเอาวนมา30อีกครบ3โบทเอ้ยครบ3รอบเลยจะเข้าโบทเลยได้ไหมพี่ไหมเอาไหม อะไรฮะเร็วฮะเร็วฮะเร็วฮะพี่จะเปิดไปไหนแล้วครับเมื่อกี้แหละครับพี่ กลับไปอีกทีครับกลับไปอีกทีครับกลับไปอีกทีครับ นี่ไงครับ PSI Channel เลข0นะจ๊ะถ้าบ้านใครมีจานดาวเทียม C band นะครับกดเลข0คือ PSI Channel สาระดี 24 ชั่วโมงนะครับเป็นสารคดีทั้งวันเลยทีเดียวนะครับของ PSI ของเราพี่ติดจาน C band แล้วอย่าลืมกลับไปดูนะครับ วันนี้นะครับในฐานะที่พี่เป็นผู้กล้าและมาร่วมสนุกกับผมนี่ไม่กลับบ้านมือเปล่าอยู่แล้ว ผมก็มีนี่ โบชัวแจกให้พี่นะครับผมขอบคุณมากครับพี่ขอบคุณครับ คุณผู้ชมครับและในเกมนี้นะครับของพบอิฐพิชิตโชคนะครับผู้ท้าชิงของเราก็โนเวนะครับไม่สามารถที่จะเอารางวัลจากเราไปได้นะครับเสียดายจริงๆนะครับอ่ะผู้กล้าท่านต่อไปมีไหมจ๊ะ มีไหมครับ เด็กๆใช่ไหมลูก
ให้ทุกวันโอเค